สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BewLife ในวันนี้เนี่ยก็จะมาภาคแปลกนิดนึงนะลองเปลี่ยนสไตล์ดู ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จันทบุรีนะฮะ มาทำธุระไม่ได้มาเที่ยวนะ แต่ไหนๆก็มาถึงจันทบุรีแล้วก็ขอแวะมาดูทะเลที่นี่หน่อยละกัน ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ถนนเลียบชายฝั่ง หาดคุ้งวิมานนะ เพื่อที่จะไปจุดชมวิวเนินนางพญา ถึงที่หมายก็ประมาณ 11:50 น.แดดร้อนกำลังดีเลย นะ มาถึงก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็เดินขึ้นไปดูจุดชมวิว ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดฮอแหมผมล้อเล่นนะ นี่ดูสิ แดดกำลังร้อนแรงเลยนะครับทุกคน วิวที่นี่บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ แต่แดดร้อนไปหน่อย เพราะว่ามานี่ก็เที่ยงแล้วแดดกลางหัว โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่าว่ามีอะไร วิวด้านบนนี่ก็โอ้โห สวยงามสุดยอดไปเลยนะ นี่ถ่ายรูปไป 2-3 แชะ วิวก็จะเป็นแบบพาโนรามาสวยงาม มุมนี้เนี่ยเป็นจุดยอดฮิตของที่นี่ที่ไม่ว่าใครมาก็ต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินกันเลยทีเดียว ถ่ายรูปเสร็จเนี่ยก็ลงไปดูหาดคุ้งวิมานซะหน่อยแล้วกัน แต่วิวขาลงเนี่ยบอกเลยว่าสวยกว่าขาขึ้นไป เพราะว่ามันกว้างมองเห็นได้ไกลกว่า มาวันธรรมดาเนี่ยบรรยากาศมันช่างเงียบสงบดีจริงๆ ดูสิครับไม่มีคนเลย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ